โอเค เดี๋ยวเราจะมาตรง หนึ่งหนึ่งสอง ด้วยนะครับ แต่ว่าตรงประเด็นที่ว่าเมื่อกี้มีอะไรนะมีมีพรกฉุกเฉิน
ค่ะ
อืม
ใช่ไหมครับ แล้วก็มีเรื่องของอ่ะ
ขึ้นศาล
อ่ะ
เรื่องการ
ทหาร
คดีคสช
ขึ้นศาลทหารคสชประกาศคสชอะไรต่างๆเหล่านี้
อืม
ค่ะ
คือทั้งหมดเนี้ยดูเหมือนว่าจะได้รับความเห็นพ้องต้องกันจากฝั่งผู้มีอำนาจไหมครับ ถ้าเกิดว่าไม่นับตรง part มาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง นะครับ
คือเราคิดว่าฐานความผิดอื่นอ่ะไม่ได้เป็นปัญหาเลยแล้วที่
อืม อืม
อืม
ผ่านมาไม่เคยมีปัญหาก็คือส่วนใหญ่เนี่ยที่ผ่านมา
อืม
ยี่สิบสาม ฉบับเนี่ยมักจะเป็นนิรโทษกรรมเป็นเหตุการณ์ อย่างเช่นระหว่างวันที่เท่านี้ถึงวันที่เท่านี้แล้วก็รวมทุกฐานความผิด
อา
อืม
ไม่ได้เป็นปัญหา
ครับ
ซึ่ง
อืม
แม้กระทั่งมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง เองเนี่ยก็เคยได้รับการนิรโทษกรรมมาแล้ว
อา
อืม
อ่าหรือแม้กระทั่งมาตราที่เกี่ยวกับความมั่นคงที่ไม่ใช่มาตรา
อืม
หนึ่งหนึ่งสอง อย่างเช่นเอ่อการยุยงปลุกปั่นซึ่งก็เป็นหมวดความมั่นคงเหมือนกัน
ครับ ครับ
หรือแม้กระทั่งความผิดเกี่ยวกับชีวิตในที่ผ่านมานะคะก็คือได้รับการนิรโทษกรรมหมด
เพราะฉะนั้นก็คือเหล่านี้ก็คิดว่าไม่น่ามีปัญหา แต่ว่าที่ดูเหมือนเป็นประเด็นอยู่ตอนเนี้ย
เออ
ก็คือ
เพราะว่ามันก็มีการตั้งคำถามในประเด็นลักษณะนี้ด้วย
หนึ่งหนึ่งสอง
ว่า ทำไมถึงนับรวม หนึ่งหนึ่งสอง เข้าไปด้วย หนึ่งหนึ่งสอง
เออ
เกี่ยวอะไรล่ะ ประเด็นนี้ทนายเมย์จะอธิบายยังไงดี
แต่ที่น่าสงสัยกว่าว่าแล้วทำไมจะไม่รวมล่ะ
คือผมอะก็
เออทำไมถึงรวมไม่ได้อะใช่ไหมฮะ
คือผมอะก็ตั้งคำถามแบบทนายเมย์นี่แหละ
เออ แน่นอนเลยครับ
คือ
แน่นอนแหละ แต่ว่าอยากให้เป็น
เออ
เข้าใจค่ะ
ทนายเมย์ได้อธิบายหน่อย
อาอาๆๆๆ
เข้าใจค่ะเออทีนี้เนี่ยคืออย่างที่บอกว่าจุดตัดจริงๆอ่ะทุกฝ่ายเนี่ยเห็นตรงกันแล้วนะก้าวไกลรวมไทยสร้างชาติครูไทยประชาชนเนี่ยไม่ได้มีปัญหากับฐานอื่นๆ
ครับ
อืม
จุดตัดคือมาตราหนึ่งหนึ่งสองจริง
อืม นี่แหละอืม
อืม
ๆหนึ่งหนึ่งสองจริงๆแล้วเป็นจุดตัดที่ภาคประชาชนตัดสินใจว่าทำไมเราจะต้องทำเรื่องนี้เพราะว่าไม่มีใครกล้าพูดถึงปัญหาเรื่องนี้อย่างชัดเจนแม้กระทั่งพรรคก้าวไกลเองก็ต้องบอกว่าพรรคก้าวไกลก็เขียนรวมๆเนาะซึ่งมันอาจจะรวมหรืออาจจะไม่รวมเป็นดุลพินิจของกรรมการไปอะไรเงี้
อืม ครับ
อืม
ยแต่เราอยากให้
อืม
make sure แล้วเราก็คิดว่า
เอาให้ชัดเจน
ชัดเจนเลยว่าเรื่องนี้คือปัญหาเรื่องนี้คือคดีการเมืองแล้วก็ใช้โอกาสนี้ในการสื่อสารกับสังคมด้วย
ครับ
อืม
อืม
ทีนี้ปัญหามันคืออะไรทำไมมาตราหนึ่งหนึ่งสองมันคือคดีการเมือง
อืม อืม
ถ้าพูดถึงความเป็นการเมืองมาตราหนึ่งหนึ่งสองคือคดีการเมืองสูงสุดเลยถ้านับในช่วงระยะเวลาตั้งแต่ปีสี่เก้ามาเนี่ย
อืม
มาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยถูกเพิ่มเลเวลในการจัดการสูงขึ้นเรื่อยๆ
อือฮึ
ครับ
อ่ะถ้าเราย้อนกลับไปดูเคสของคุณดาตอร์ปิโดเคสอากงเคสคุณสมยศช่วงนั้นเนี่ย
อา
ครับ
ครับ
เกิดขึ้นในช่วงปีห้าสาม ห้าสี่มันสัมพันธ์กับสถานการณ์ทางการเมืองหลังจากผ่านเหตุการณ์ความรุนแรงปีห้าสามแล้วเรื่องพวกนี้ก็จะออกมา
ๆครับ อืมอืม
อ่ะแล้วคดีก็จะมีขึ้นจนมีคอรกรหนึ่งหนึ่งสองในช่วงนั้น
อืม
ครับ
แต่ก็ถูกปัดตกไปประธานสภาไม่รับเข้าสภา
อืมๆ อืมอืม
อืม
เออแล้วมันก็ทำให้ย้อนกลับมาปีห้าเจ็ด หนึ่งหนึ่งสองเป็นหนึ่งนโยบายของคสช.ในการจัดการคดีหนึ่งหนึ่งสอง หนึ่งหนึ่งสองเป็นหนึ่งในประเภทคดีที่ขึ้นศาลทหาร
อืม อื
อ๋อ
ชัดเจนมากในการจัดการ
ม
ก่อนรัฐประหารปีห้าเจ็ดเนี่ยคดีหนึ่งหนึ่งสองลงโทษโดยศาลยุติธรรมกรรมละประมาณห้าปี
อืม
ครับ
พอไปขึ้นศาลทหารปุ๊บศาลทหารจับเองล้วงข้อมูลเอง
อืม
เอาไปอยู่ในค่ายทหารก่อนฟ้องโดยศาลทหารไม่ให้ประกันเราก็ลงโทษกรรมละแปดปีถึงสิบปี
อืม อื้อฮือ
เท่าตัว
ครับ
คือความ
กรรมละ แปดถึงสิบปี
นี่คือนโยบายที่มันแตกต่างกันอย่างชัดเจน
ของคสชนะ
อืมอืม
ใช่ ตั้งแต่พฤศจิกายน หกสาม มีม็อบเนาะ ม็อบสูงขึ้น
อืม
แล้วก็จนประยุทธ์ต้องออกมาเตือน
ครับ
ว่าจะกลับมาใช้กฎหมายทุกมาตรา
ตอนนั้นแหละจำได้เลย
อืม
เอ้า แล้วก่อนหน้านี้ทำไมคุณไม่ใช้ล่ะ
อืม
ก็กฎหมายหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยมันอยู่มาตลอดนะ
เออครับ
อืม
เออในยุคสมัยของคุณเนี่ยมันอยู่
ผม มีการเบรกกันได้ด้วย
เออ
มันเบรกกันได้ด้วยเออ
เอออืม
แล้วฉันบอกว่าต่อไปนี้ฉันจะใช้ทุกมาตรา แต่นัยยะของมันก็คือฉันจะใช้หนึ่งหนึ่งสองแล้วนะ
เออ อืม
เพราะว่าฉันใช้ทุกมาตรการกับคุณมาแล้วมันไม่ work แล้วนะ
อืมมาตรการที่น่ากลัวที่เล่าให้ฟังเมื่อกี้ก็ทำมา
อืม
ใช่
แล้ว
ทำ
เออ
เออใช่
มาแล้ว ทำมาหมดแล้วเลยอย่างเงี้ย
ครับคราวนี้ก็เลยจะปลดล็อกแล้ว
ใช้หนึ่งหนึ่งสองและใช้อย่างไม่เคยมีการเก็บสถิติว่ามาขนาดนี้มาก่อน
อืม
อืม
ตั้งแต่พฤศจิกาหกสามจนถึงปัจจุบันเนี่ยมีคนที่ถูกดำเนินคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสองมาแล้วเนี่ยเกือบเกือบสามร้อยรายเอาตัวเลขกลมๆเกือบ
อื้อฮือ ถือว่าพรวดเลยไหมครับ
พรวดเลย
ขึ้นมาเลย
คือในยุคคสชที่เรามันบอกว่าเยอะ
อืม
แบบเออคือหนักหน่วงและใช้อำนาจทหารเนี่ยห้าปียังหนึ่งร้อยหกสิบเก้าราย
ครับ โอ้โฮ แต่แต่คือหลัง
เออ
หลังจากปลดล็อกมานี่ก็คือไปสามร้อย
ก็คือ
เลยเหรอครับ?
สามร้อยเกือบเกือบสามร้อย สองร้อยหกสิบ สองร้อยเจ็ดสิบประมาณนั้นแหละ
อา